โอเค สวัสดีครับ ขอโทษทีมาช้าหน่อยนะ เอ่อ เอา มาดูของผลของเมื่อวานก่อนนะครับ เมื่อวานของทีมเนี่ยอ่าฮะ เข้าเด่นนะครับ เข้าเด่นเจ็ดห้านะ เข้าเด่นเจ็ด นะครับ เก้าไปร้อย เก้าร้อยนะ อ่า <coughs> ไทยเที่ยงเข้าเด่นนะครับ เด่นไหม เข้าเด่นเนาะ ทับสองทับสามบนนะครับ ไปเจ็ดเจ็ดล่างอีก อันนี้กันล่างอ่ะที่ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ นะ แล้วก็อ่า หก อันนี้หกเข้าร้อยนะครับหกเข้าร้อยใส่วงเล็บนะ แล้วก็มาเด้งอีกทีหนึ่งก็คือเจ็ด แปดเด่นนะครับ แล้วก็เจ็ดแปด เนาะ โอเคมาดูของวันที่เก้านะครับ เจาะนะ เดี๋ยวไม่ทันสิบโมง เนาะ <laughs> วันที่เก้านะครับ เจาะเป็นห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าสามนะครับ เอ่อ สามเก้า สามศูนย์ สามสอง นะครับ แล้วก็สามสามนะ ไทยเช้านะ แล้วก็หนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะครับ เน้นหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดสวยมากไทยเช้านะครับ ไทยเที่ยงนะครับ ไทยเที่ยงสามเจาะ เป็นสามเจ็ด สามเก้าสามศูนย์นะครับ สามเก้าไม่น่ามา น่าจะเป็นสามหกมากกว่า สามสามสามแปดอย่างเงี้ยเออ น่าจะโอเค นะครับ แล้วก็เก้า เก้าเจ็ด เก้าเก้า เก้าสองนะครับ แล้วก็เอ่อ แปด หนึ่ง แปดสี่แปดห้านะครับไทยเที่ยงนะอ่ะมาดูไทยบ่ายต่อ เร่งนิดนึงนะเอ่อสอง สองแปด สองศูนย์นะครับสองหนึ่งนะไทยบ่ายนะ ก็หนึ่งเจ็ด หนึ่งศูนย์หนึ่งเก้านะครับ แล้วก็อ่าเก้า เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าศูนย์นะครับ ไทยบ่ายนะ ไทยเย็นครับ ไทยเย็นเอ่อ สอง สองแปดสองหกสองเก้านะครับ แล้วก็อ่าสี่หกสี่แปดสี่เก้านะครับ อ่า แล้วก็ อ่าสามห้าสามเจ็ด สามศูนย์นะครับ หายไปไหนแล้ว โอเค